ติ้งนองติ้งนอง ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ส่งทั่วไทยไว้ใจได้ ช่องนี้ส่งผืนที่ซื้อเท่านั้นค่ะ ซึ่งผืนนี้สวยงามมากๆ เลยค่ะ มีคำกล่าวที่ว่า ผ้าไหมเมื่อมีเจ้าของก็ต้องรอเจ้าของมาซื้อไปค่ะ ซึ่งเป็นผ้าไหมลายสุโขทัย คนที่ซื้อก็ต้องเป็นคนสุโขทัย ประทับใจที่สุดเลยค่ะ ที่แอดไลน์มาแล้วก็ทักมา แล้วบอกว่าเป็นคนสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย ผืนนี้จึงเหมาะสำหรับคุณแม่ท่านนี้เลยค่ะ ขอบพระคุณจริงๆ เลยค่ะ เพราะว่าผืนนี้สวยงามจริงๆ ตั้งแต่ไกด์แพทโพสต์และทราบมาว่าผู้ทออายุ 70 กว่าปีเนี่ย สมควรค่าแก่การครอบครอง เพราะว่าเห็นหน้าผู้ทอแล้วต้องบอกว่าต้องรีบครอบครอง ผืนนี้จึงส่งถึงจังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย เห็นไหมคะว่าส่งจริงๆ ค่ะ หลักฐานการจัดส่ง ส่งไปแล้ววันนี้ค่ะ และอีกผืนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมน่ารักมากๆ เลย เป็นคุณพ่อนะคะ ญาติบอกว่ารับชมที่ช่อง YouTube นะคะ มีอยากได้ก็ให้หลานสาวนะคะ แล้วก็คนที่เป็นตัวแทนมาสื่อสารกับไกด์แพทบอกว่าอยากได้ลายดอกกระเจียว แล้วก็อยากได้ผ้าขาวม้าลายขีดช้างค่ะ ไกด์แพทเลยจัดให้ส่งอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมในตลาดนัดผ้าไหม ไกด์แพทตามหามาให้จากแม่ค้าพอดีพอดีเลยค่ะ และอีกผืนนี้เหมือนกันค่ะ รับชมจากตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เมื่อเสาร์ที่แล้วค่ะ ตาไวมากๆ เลย เป็นผืนที่ 1 ค่ะ กำลังจะจัดส่ง ตอนนี้ไปอาบน้ำยาอยู่ค่ะ สมุทรปราการได้ครอบครองผืนนี้ และดอกมะเขือจากจังหวัดอุบลราชธานี รับชมจากตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ ตาไวมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าไกด์แพทบอกว่าผืนนี้ไม่เต็ม แต่ว่าแม่ค้าตามหาผืนเต็มมาได้ไม่เต็ม 2 เมตร ผืนนี้จึงได้มีเจ้าของแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ขอบพระคุณที่สุดเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็รับชมกันต่อไป